การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด หลายคนนะคะอาจจะคิดว่าเราเรียนจบแล้วมีงานทำแล้ว หรือว่าเราเป็นผู้บริหารแล้วเราไม่ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ แต่จริงๆแล้วคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้นะคะ ครูผึ้งเองก็เช่นเดียวกัน และวันนี้เนี่ยครูผึ้งก็อยู่กับผู้บริหารเจ้าของโรงงานผลิตน้ำดื่มนะคะ ครูพี่มนค่ะ พวกเรา
สวัสดีค่ะ
ครูพี่มนเดินทางมาจากจังหวัดอะไรคะ
เดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ เพราะพลังกายพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังใจก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ ในครูขอสัมภาษณ์ครูพี่มนนิดนึงว่าทำไมจึงกล้าตัดสินใจเดินทางมาเรียนกับครูผึ้งคะ ทั้งๆที่เราอยู่ไกลกันมาก
อย่างแรกเลยนะคะ พอเราได้รู้จักเราก็จะรู้สึกชื่นชอบ ชื่นชม และก็เห็นในความเก่งของครูนะคะ ว่าครูเนี่ยเก่งทั้งในด้านของออนไลน์ และก็เก่งทางด้านของธุรกิจด้วยนั่นเองค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วความคาดหวังที่ครูพี่มนคาดหวังอยากจะให้ครูผึ้งเนี่ยช่วยโคชชิ่งให้ในครั้งนี้คืออะไรคะ
ก็คือหนึ่งก็คือการทำในออนไลน์ค่ะ แล้วก็การทำในธุรกิจของเราที่เรามีอยู่ค่ะ ว่าจะต่อยอดในธุรกิจออนไลน์เนี่ยได้อย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ
เอาธุรกิจเข้ามาเติบโตในออนไลน์เนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ พวกเราครูจะเริ่ม coaching ครูพี่มนเป็นการส่วนตัว ครูพี่มนเนี่ยเป็นลูกศิษย์ Super วี ไอ พี Private Coaching ฝากทุกคนกดติดตามช่องของครูพี่มนด้วยนะคะ ชื่อช่องว่าอะไรคะ
ชื่อช่องว่าครูพี่มนสอนสร้างรายได้ TikTok นั่นเองค่ะ และครูพี่มนก็ยังเป็น ซี อี โอ แบรนด์ Money Live Match ด้วยนะคะ
และเป็นเจ้าของน้ำดื่มด้วย เจ้าของโรงงานผลิตน้ำดื่มชื่อว่า
น้ำดื่มธนบดีค่ะ ของจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ฝากกดติดตามช่องของครูพี่มนต์ด้วยนะคะทุกคน